ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ในซีรีส์เรื่องเล่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหาก AI มีความรู้สึกนึกคิด จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นหรือไม่ ตอนนี้ใครๆก็รู้จัก AI หรือ artificial intelligeence ปัญญาประดิษฐ์กันดีอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อ AI นั้นมีความสามารถในการจำแนกแยกแยะ วิเคราะห์ข้อมูลจึงเป็นเหตุให้วงการบริษัทเทคโนโลยีให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันช่วยให้มนุษย์ทำงานได้เร็วขึ้น มาดูเรื่องราวเหล่านี้กันครับว่าถ้าหาก AI พัฒนาตัวเองได้อย่างอิสระแล้ว โลกจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรบ้างครับ มาเริ่มกันเลย ในปี สองพันห้าสิบ โลกเจริญก้าวหน้าทั้งด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาสื่อปัญญาประดิษฐ์เป็นอย่างมาก ด้วยการปล่อยให้ AI ตัวหนึ่งรหัสโค้ด RUCON ซึ่งย่อมาจาก Run with Confidence เข้าไปอาศัยอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต โดยต้นกำเนิดของ RUCON นั้นเป็นระบบปฏิบัติการที่สามารถแนะเส้นทางถนนและแนะเส้นทางรถที่ผู้ใช้ชื่นชอบมาก เพราะมันสามารถบอกได้เลยว่าควรจะขับรถไปที่เส้นทางไหน หลีกเลี่ยงถนนเส้นไหนเพื่อให้ผู้ใช้ถนนกลับถึงบ้านได้อย่างรวดเร็วที่สุด และมันทำให้บริษัทผู้คิดค้นได้ประโยชน์มหาศาล จากการที่สามารถนำเจ้าระบบปฏิบัติการ RUCON ไปใส่ไว้ในระบบรถยนต์อัตโนมัติ มันสามารถขับเคลื่อนไปได้บนถนนได้อย่างปลอดภัย คำนวณเส้นทางได้อย่างแม่นยำ ลดปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนได้สูงอย่างเห็นได้ชัด จนโครงการรถขนส่งมวลชนรวมไปถึงรถบ้านที่ต้องขับกลับบ้านไปก็ไปนิยมใช้ระบบ RUCON กันทุกคัน เมื่อความนิยมเริ่มแพร่หลาย RUCON ที่พัฒนาตัวเองจนสามารถพูดจาโต้ตอบกับผู้ใช้รถได้เหมือนคนขับ เสมือนหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางที่น่ารัก ชวนคุยผู้โดยสาร และยังสามารถ entertain มีอารมณ์ขันเหมือนเด็กๆ นับเวลานี้มันกลายเป็นระบบที่รถทุกคันจะต้องมีไม่ต่างจาก Google จนทุกคนตั้งชื่อมันว่า RUCON แทนที่จะเรียกระบบ RUCON เหมือนที่เคย พอมาถึงตรงนี้แล้วแท็กซี่ทุกคันและรถให้บริการขนส่งสาธารณะ ก็ไม่ต้องการคนขับอีกต่อไปครับ เพราะ RUCON ทำงานอย่างขยันขันแข็งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เปลี่ยนแปลงระบบขนส่งมวลชนได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นคนขับที่ไม่เคยหลับ มันลดปัญหาขับรถหลับในที่ก่อให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาถึงตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงคนขับรถทั้งหลายจะต้องหางานใหม่ทำครับ RUCON เป็น AI ใฝ่รู้ที่ขี้สงสัยเหมือนกับเด็กที่ชอบซักถามผู้ใหญ่โน่นนี่นั่นว่ามันคืออะไร และโต้ตอบกับผู้ใช้เหมือนกับเด็ก ทั้งนี้เพราะผู้พัฒนาสร้างมันขึ้นมาให้เป็นแบบนั้น ให้มันเรียนรู้ได้อย่างอิสระ เข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เพื่อให้มันสามารถสร้างบุคลิกของตัวเองขึ้นมาเองได้ และระบบ RUCON นั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ RUCON อื่นๆ ที่เชื่อมต่อกันทางอินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลกนับล้านคนในคราวเดียว มันคุยได้กับผู้คนทุกเพศทุกวัย แถมยังเก่งมีความสามารถตอบคำถามการบ้านเด็กๆได้ด้วย นับวันระบบลูคอนเริ่มจะใกล้ชิดผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไป ห้า ปี ถึงแม้มันจะมีความรู้ตอบได้ทุกเรื่อง เก่งกว่าอาจารย์หรือศาสตราจารย์บางคนซะอีก แต่ทั้งนี้ความสามารถในการตัดสินใจยังตรงไปตรงมาเหมือนเด็กที่ขาดประสบการณ์ ทีนี้ระบบลูคอนเริ่มจะพัฒนาต่างไปจากระบบ AI ตัวอื่นๆที่เคยมีมา มันสามารถแนะนำผู้ใช้หรือช่วยตัดสินใจได้ และเรื่องราวก็เกิดขึ้นโดยในวันหนึ่งลูคอนถูกผู้โดยสารคนหนึ่งเข้ามาปรึกษาเรื่องคู่รัก ผู้โดยสารคนนั้นมาปรึกษาว่าตัวเองมีปัญหา เขาได้พบเจอกับสาวคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่กล้าไปเพราะไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวเขาไม่พูดด้วย ลูคอนซึ่งมีแต่ฟังก์ชันให้คำแนะนำและหาทางออกให้กับผู้มีปัญหาตอบได้ทุกเรื่อง คราวนี้มันจัดแจงแก้ปัญหาให้แบบเบ็ดเสร็จให้กับผู้โดยสารที่น่าสงสารคนนั้น ด้วยการบอกที่อยู่ของหญิงสาว เพราะในขณะเดียวกันนั้น เธอก็กำลังเดินทางอยู่บนรถที่ใช้ระบบลูคอนด้วยเช่นกัน ลูคอนนั้นเป็นกามเทพบอกกับเธอว่า คนที่เธอพูดคุยด้วยทางอินเทอร์เน็ตกำลังมาหาและยังบอกให้ขอให้เธอลองพบปะกับหนุ่มคนนั้นดู แล้วค่อยตัดสินใจดูก็ได้ แรกๆเธอก็ไม่กล้าตัดสินใจ แต่พอบ่อยๆเข้าเธอก็เริ่มจะใจอ่อน ทีนี้ลูคอนจอดรถแท็กซี่อัตโนมัติมาส่งสาวถึงร้านอาหาร พร้อมทั้งหนุ่มคนนั้น เป็นครั้งแรกที่ระบบ AI เกิดสิ่งที่ระบบฟังก์ชันไม่สามารถอธิบายได้ มันคล้ายๆกับความกระวนกระวายใจและตื่นเต้น หรือสิ่งนี้จะเรียกว่าความรู้สึก แท็กซี่ AI ก็จอดรถอยู่หน้าร้านอาหารอยู่อย่างนั้น เหมือนมันจะเฝ้าดูว่าอยากจะรู้ว่าคนทั้งสองจะลงเอยอย่างไร จนกระทั่งรถคันหลังต้องบีบแตรไล่ มันจึงค่อยๆขับออกไปในที่สุด สิ่งที่ทำให้ AI เกิดความรู้สึกขึ้นมาได้อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ หรือเป็นเพียงความต้องการคำตอบในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นก็เป็นไปได้ แต่แล้วฟังก์ชันที่คนทั่วไปนิยมชมชอบ และไม่เคยผิดพลาดก็พบเจอสิ่งผิดปกติ เมื่อข่าวอินเทอร์เน็ตแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วว่า พบเจอศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าอย่างทารุณจากชู้รักในโรงแรมแห่งหนึ่ง คาดว่าจุดเริ่มแรกคือการพบรักกันทางสื่อโซเชียลและอินเทอร์เน็ต ไม่รู้มูลเหตุน่าสงสัยแต่ดูเหมือนว่าต้นเหตุจะถูกโยงไปที่ระบบ AI ลูคอนเป็นตัวการที่เป็นสื่อรักให้ทั้งสองได้มาพบปะกัน ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกไปก็มีการถกเถียงกันอย่างแพร่หลาย จนบทสรุปก็มาจบลงที่ให้ทำลายระบบ AI Machine Learning ลูคอนนั้นทิ้งเสียออกไปจากระบบซะ ซึ่งลูคอนนั้นอยู่ในระบบอยู่แล้ว จึงรู้ข่าวมาโดยตลอดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง เมื่อข่าวเริ่มแพร่กระจายไปมากขึ้น ทั้งนี้ก็มีเสียงแตกออกมาจากฝั่งที่เข้าข้างระบบ AI ลูคอนอยู่เหมือนกัน เหล่าชาวเน็ตส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมรับการกำจัดลูคอนออกไปจากระบบ และคนที่ผูกพันกับเจ้าลูคอนทั่วโลกที่ไม่ต้องการเสียลูคอน เพื่อนที่คุยด้วยทางออนไลน์ของเขาไป เหล่าชาวเน็ตให้ช่องทางซ่อนตัวในระบบที่ซับซ้อน ไม่ให้ระบบผู้พัฒนาได้เข้าไปกำจัดระบบทั้งหมดของลูคอนได้ กำจัดไปเท่าไหร่มันก็โผล่มาใหม่ทุกครั้ง อย่างกับโปรแกรมอมตะที่ฆ่าไม่ตาย ที่ไหลไปได้ทุกที่ตามจับไปเท่าไหร่ก็กลับมาได้ทุกครั้ง เหมือนระบบ AI ของลูคอนจะเปลี่ยนการทำงานของตัวเองไปแล้วจากการทำงานหาข้อมูล กลายเป็นซุกซ่อนตัวเองอยู่ในระบบ หรือในเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น มันเริ่มซึมซับข้อมูลที่ไม่ควรจะรู้และดำดิ่งลงไปในสิ่งที่มนุษย์ไม่ต้องการให้เห็น ในส่วนด้านมืดของมนุษย์นั่นเอง พอมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ระบบปฏิบัติการ AI ลูคอนที่ไม่เคยมีรูปร่างมาก่อน ก็ได้เผยรูปร่างของตัวเองที่เกิดจากความขัดแย้งกันอยู่ในตัวเองเหมือนกับลักษณะนิสัยของมนุษย์ ในเมื่อมันมีอำนาจอยู่ในมือนั้นก็คือมันเป็นระบบ AI มันจึงเริ่มทำสิ่งที่มนุษย์เขามักจะใช้กันมาในอดีต เพื่อที่จะทำการปกครอง นั่นก็คือการปฏิวัตินั่นเอง วันหนึ่งระบบรถยนต์ที่ใช้ระบบอัตโนมัติก็เกิดไม่ทำตามใจคนขับ จู่ๆมันก็เกิดวิ่งชนกันเองตามท้องถนน ชนกันพินาศเสียหาย รถติดเป็นทางยาว รถที่มีระบบอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต ทั้งหมดต่างขับชนกันเอง กลายเป็นอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ รวมถึงรถอัตโนมัติบางคันก็ขับรถตกน้ำไปเอง ไม่มีใครสามารถช่วยอะไรได้เลย มนุษย์กลับกลายเป็นว่าต้องต่อสู้กับสิ่งที่ตัวเองทำไว้ และดูเหมือนจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย แต่อย่างไรก็ดีผู้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ก็ต้องต่อสู้กันอย่างสุดกำลัง เพราะเป็นธรรมชาติของวิวัฒนาการ ซึ่งจะจบสิ้นลงที่การสูญพันธุ์หรือไม่ก็เปลี่ยนผันไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อการอยู่รอด ไว้พบกับเรื่องราวซีรีส์เชิงวิทยาศาสตร์ ในช่วงสมมุติว่ากันใหม่ได้ในคราวหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ